ค่ะพี่น้อง วันนี้พามาเก็บไหลบัวค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นไหลบัว เขาเอิ้นหยัง ดอกบัวแดงบ่ หรือไหลบัว
แดงเนาะ
บ่
เอาไปไหน
ส่ำนั้นแหละ ส่ำนั้นก็หลายเติบอยู่เด้นะ มันบ่ใหญ่ จะกินสายบัวจ้ะ
เอาแล้วก่อน เอาแล้วก่อน
ขอบคุณหลายๆ ที่เก็บให้น้องกิน อย่างหอยหน่วยไง นี่ค่ะ ป๊าด
ขออนุญาตนั่งท่าจงโจะค่ะพี่น้อง สิมาผัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผัดสายบัวใส่ปลากระป๋อง เป็นของโปรดอีกอย่างของแม่น้องสตาร์ทเนาะค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็เอาไปแกงกะทิเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปตำส้มเนาะ แกงส้มผัดจั่งซี้ก็ว่ากันไปเนาะ มื้อนี้ก็สิแบบว่ามาผัดๆ เผิดๆ เนาะค่ะ บ่ได้กินโดนก็คึดอยากเนาะพี่น้อง ขี่ไปตามทางเห็นก็คึดอยากค่ะ เลยเห็นอ้ายเพิ่นย่างตามทางพอดีก็เลยให้เพิ่นเก็บให้ ก็เลยลาภปากค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะนำไปผัดเนาะค่ะ หมู่เราต้องมาลวกก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อน้ำมันสิดำ หมู่เราต้องลวกก่อนน้ำมันไม่ดำนะคะ มื้อนี้ไม่ขอใส่พริกเด้อ เพราะว่าสิผัดไว้ให้ลูกชายกินนำ ก็เลยใส่กระเทียมก่อน ส่วนบักพริกนี่เราก็สิมาใส่ทีหลังเนาะพี่น้อง ตักแบ่งไว้ให้ลูกแล้วก็ค่อยมาใส่บักพริกเนาะ เทน้ำมันลงไปเด้อจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ให้มันหอม คั่วให้มันหอมเด้อพี่น้อง คั่วให้มันหอมไปโลด แล้วเราก็มาใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่ใส่ตราอิหยังก็ได้เด้อ แต่แม่น้องสตาร์ทก็เอาตัวถูกๆ ก็แล้วกัน <laughs> 20 บาทก็ว่าถูกแล้วเนาะ คั่วให้มันหอมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบพี่น้อง ใส่ซอส ใส่ซอสหอยเนาะ ใส่น้ำตาล ใส่รสดีลงไปเนาะค่ะ แล้วก็มาคนให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ ถึงขั้นตอนการเทสายบัวของเราแล้วเนาะพี่น้อง เทลงไป เห็นไหม สายบัวนี่หมู่เราลวกเรียบร้อย มันก็ต้มไปมันก็จะไม่ดำนะคะ โอ้ย คือมาตึกมัดเยียดจ้ะเนาะ ว่าพากไปนำก็น้ำลายไหล ส่วนในถ้วยนี้ก็จะแบ่งไว้ให้ลูกชายหล้าค่ะ จักสิกินให้บ่ดอกบุ ก็เลยแบ่งไว้เผื่อซื่อๆ ตามด้วยลูกโดดเนาะพี่น้อง คนใหญ่กินจั่งใดก็กินไปเถาะ บักพริกนี่ กินเป็นหน่วยเอาเนาะ ผัดเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เทใส่ถ้วยเนาะพี่น้อง มาหากินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย เบิ่งหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บแฮงเนาะ แม่น้องสตาร์ทก็ขอบคุณพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสตาร์ทแหน่เด้อค่ะ มื้อหลังพ้อกันใหม่เด้อค่ะ